โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ตื่นก่อน ตื่นเร็วกว่าใคร ตื่นแต่เช้า ดีอย่างไร การตื่นก่อน เราก็จะมีสิทธิ์ก่อน จริงไหมคะ ดื่มด่ำเรื่องดีๆ กับบรรยากาศยามเช้า มีเวลาในการปรับแผนงาน ให้เวลากับคนที่เรารัก และแคร์คุณเสมอ คิดใหม่ คิดใหญ่ ตั้งเป้าหมายของวัน สร้าง network เตรียมอาหารเช้าด้วยตัวเอง พร้อมลุยภารกิจระหว่างวัน ได้ฝึกอะไรใหม่ๆ เรื่องที่เรากล่าวไปทั้งหมด เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ ถ้าเราตื่นเช้า ตื่นก่อนใครนะคะ ตื่นก่อน ทำอะไรกันดีหนอ ออกกำลังกายค่ะ ถ้าเราไม่ชอบวิ่ง ก็ไม่ต้องวิ่งก็ได้นะคะ มีวิธีการออกกำลังกายมากมายในช่วงเริ่มต้นของวัน แค่เลือกวิธีที่เราพอใจให้มากที่สุด ผลวิจัยของมหาวิทยาลัย บิ๊กทอย เขาบอกว่าแค่ออกกำลังกายในระดับปานกลางทุกวันทุกวัน ก็สามารถเพิ่มผลดีให้กับงานของเราโดยเฉลี่ยถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ ตื่นเช้า ตื่นก่อนใคร ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ฝึกอะไรใหม่ๆ ตื่นก่อน มาทำงานดูไม่สนุกเอาเสียเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราตื่นมาแล้ว ได้เรียนภาษาใหม่ๆ ได้ฝึกสะเดาะกุญแจ โดยไม่ใช้ลูกกุญแจ หรือได้อ่านประวัติศาสตร์ สงครามในประเทศจีน อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าถูกใจใช่เลย มากกว่าการฝึกสมองในเรื่องใหม่ๆ ก็จะช่วยให้เรามีสมองที่ไหลลื่น และไหลลื่นก่อนที่จะไปเจออะไรในที่ทำงานนะคะ ตื่นก่อน ตื่นเช้า เราก็สามารถสร้าง network สร้างเครือข่ายได้นะคะ การสร้างความสัมพันธภาพอันดีกับคนที่เราสนใจ หรือคนที่เราอยากรู้จักเขาให้มากกว่าที่เป็นอยู่ ด้วยการส่งข้อความผูกมิตร หรือการแชร์บทความดีๆ สักหนึ่งเรื่องไปให้เขา แน่นอนนะคะว่าคงไม่มีทุกคนหรอกค่ะ ที่จะตอบรับเรา แต่ถ้าได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบกลับมา เราก็จะมี connection ใหม่ๆ ถึง สิบแปด คนต่อปีเลยนะคะ ตื่นก่อนตื่นเช้าก็จะมีเวลาในการปรับแผนงานค่ะ กำหนดแผนของวันนั้นให้ชัดขึ้น แทนที่จะดุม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 ทำตามแผนที่เราไม่มีการกระชับ ลองเผื่อเวลาไว้สักสิบนาทีก่อนไปทำงานนะคะ จัด agenda ของวันที่เราอาจต้องมีอะไรพิเศษแทรกเข้ามา ไม่ใช่รื้อทิ้งแต่ลำดับความสำคัญใหม่นะคะ ถ้าเรามีงานที่เรียกว่าวิกฤตในช่วงประชุมพอดี ก็อาจจะเลื่อนเวลา ลดเวลา ลดการนัดประชุมกันใหม่ก็ได้นะคะ นั่นก็คือเวลาในการปรับแผนงานค่ะ ตื่นเช้า ตื่นก่อน จะได้ดื่มด่ำและซาบซึ้งกับสิ่งดีๆนะคะ การเริ่มต้นวันด้วยการคิดถึงสิ่งดีๆ ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกขอบคุณ แล้วก็รู้สึกอิ่มใจ หรือมีความสุขที่ทำให้เราได้รับพลังบวก ที่ช่วยลดความเครียดแต่เช้าแล้วนะคะ ทำให้เราสามารถตั้งรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันได้มากขึ้น ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ตื่นเช้า ตื่นก่อน คิดให้ใหญ่ค่ะ คิดถึงสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะทำให้สำเร็จเมื่อทำงาน การคิดใหญ่จะทำให้เรารู้สึกฮึกเหิม และก็มีพลัง แต่ถ้าไปแบบมึนๆ และก็ไร้สติ ทั้งวันก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ และจะย่อท้อต่อการเอาชนะอุปสรรคที่เกิดขึ้นในแต่ละวันไปเสียก่อนนะคะ ตื่นก่อน ตื่นเช้า ให้เวลากับคนที่เรารักและแคร์เรานะคะ จำไว้ว่าช่วงก่อนทำงาน เราควรใช้เวลากับคนในครอบครัว เพื่อสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี จะทำให้เรามีชีวิตได้ยาวนานขึ้น ใจเราก็จะดีขึ้น กายเราก็จะดีขึ้น วางมือถือสักนิด พออีกชั่วโมงเราก็ต้องเปิดอีเมล ดูเมสเสจต่างๆ เกี่ยวกับงานกันอยู่แล้วนะคะ อยู่กับคนที่รักและคุยกันค่ะ ระหว่างทานข้าวเช้าด้วยกัน หรือไม่ก็ระหว่างขับรถไปส่งเขาที่โรงเรียน ส่งเขาที่ทำงานก็ได้นะคะ สังเกตดูว่าการตื่นเช้า การตื่นก่อน แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กๆ เรื่องน้อยๆ แต่กิจวัตรเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็นำพาคนที่ได้ทำ พบผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มาแล้วนะคะ และถ้าเรายิ่งคุ้นเคยกับการทำเรื่องพวกนี้ วันละเล็ก วันละน้อย เราก็จะโฟกัสกับการนอนเพื่อเริ่มวันใหม่อย่างสดชื่น และไม่ช้าไม่นาน นิสัยตอนเช้าก็ช่วยให้เราก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรามาตื่นเช้าตื่นก่อนกันดีกว่านะคะ ในวันนั้นเราก็จะมีเวลาเหลือมากพอในการทำสิ่งดี แม้เมื่อเริ่มต้นดีตั้งแต่เช้า วันนั้นทั้งวันก็จะสดชื่น อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast